ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายเลยนะคะ ถ้าเรามีตัวช่วยในชีวิต หลายๆคนก็สงสัยในตัวเองอยู่ว่าทำไมชีวิตของเรา เกิดมาทำอะไรก็หลายอย่าง ใช้ตัวช่วยในชีวิตก็หลายอย่างมากๆแล้ว แต่ทำไมชีวิตถึงยังไม่สำเร็จสักที วันนี้ครูเคทมีเคล็ดลับดีๆมาบอกทุกคนนะคะ การที่เราอยากสำเร็จในชีวิต เราขาดพลังบางอย่างในตัวของเราหรือเปล่า เราขาดการเชื่อมต่อถึงพลังภายในของตัวเราหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องกลับมาเชื่อมตัวเองสู่ภายใน พลังจากภายในตัวของเรา ที่จะเป็นตัวช่วยผลักดันให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ และร่ำรวยมีชีวิตที่เติบโตแบบพุ่งทะยาน เราออกไปค้นหาตัวเอง ออกไปหาพลังจากภายนอก เยอะแยะมากมายแล้ว แต่เราลืมกลับมาจูนตัวเองสู่ภายใน นั่นก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา ใครที่ขาดพลังในชีวิต ใครที่ใช้เบอร์มงคลอยู่และไม่ได้ผล ใช้มาเป็นสิบเบอร์แล้วก็ไม่ได้ผล ใช้เบอร์มงคล มานานแล้วไม่ได้ผล วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องกลับมาจูนตัวเองสู่ภายใน และบอกกับพลังภายในของตัวเราเอง เราคือสุดยอด เราคือผู้ยิ่งใหญ่ เราเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ วันนี้ครูเคทมีคอร์สพิเศษมาแนะนำทุกคน นั่นก็คือคอร์สพลังตัวเลขกับความมั่งคั่ง ตอนจูนจิตให้มั่งคั่ง เป็นอีกหนึ่งสุดยอดคอร์สที่ครูเคทอยากจะแนะนำให้กับทุกคน วันนี้ครูเคทมีราคาพิเศษมอบให้กับทุกคน แล้วพบกันในคอร์สค่ะ